อ้น ตั๊ก เล่นใหญ่เลิฟซีนเกินบท ทำเอานุ้ยเหลืออด เรียกได้ว่าเป็นการมาเล่นซิทคอมเต็มตัวครั้งแรกของหนุ่มอ้นสราวุธก็ว่าได้ค่ะ แต่ใช่ว่าครั้งแรกจะเป็นอุปสรรคต่อพระเอกหนุ่ม เพราะเจ้าตัวทำการบ้านมาอย่างดีค่ะ เพราะแค่มาถึงออฟฟิศเจ้าตัวก็ปล่อยมุกตลกเต็มที่ แถมในฉากยังเล่นใหญ่แบบไม่กลัวเสียภาพลักษณ์กันเลย ยิ่งในตอนคนมันสวยช่วยไม่ได้ ที่อ้นต้องรับบทเป็นสามีคนใหม่ของตั๊กศิริพร ที่ในเรื่องจะเป็นผู้หญิงที่มีฐานะร่ำรวย แต่มีสามีหลายคน โดยวันนี้จะเป็นวันรวมตัวบรรดาสามีตั้งแต่คนเก่า ยันคนล่าสุด เพื่อเปิดพินัยกรรมแบ่งสมบัติกัน หนุ่มอ้นก็เล่นได้สมบทบาทสามีมาก ทั้งกอดทั้งหอมแถมยังอุ้มอีก ก็ทำเอาสามีตัวจริงอย่างหนุ่มนุ้ย ถึงกับยืนไฟลุก แต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะตัวเองรับบทเป็นแค่คนอื่นเท่านั้น จนต้องเอ่ยปากบอกว่า นี่ภรรยาพี่นะ ใจเย็นน้อง ส่วนหนุ่มอ้นได้ยินแบบนั้นจึงโต้กลับทันทีว่า มันคือการแสดงต้องเล่นให้สมจริงสิพี่ และล่าสุดตั๊กศิริพรได้ออกมาเผยว่าแยกห้องนอนกับสามีนุ้ย โดยบอกว่ามันเป็นเรื่องของวัยทอง มันไม่ได้เกี่ยวว่าเราอายุเท่าไหร่ เคยอ่านงานวิจัยคนที่เป็นวัยทองเร็วสุดอายุ 35 ปี เราก็สังเกตตัวเองว่าใช่แล้ว บางวันเหวี่ยงไปหมด นอนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว บางทีก็ไม่มีสาเหตุ ไม่อยากเจอหน้าสามี ทุกวันนี้แยกห้องนอนกัน เราไม่อยากไปนอนให้เขารู้สึกแบบนั้น เขาอยากจะนอนสบายๆก็ให้เขาไปเลย เขานอนในห้อง พี่นอนข้างนอกค่ะ ซึ่งสามีก็ไม่เข้าใจเรา บอกว่าไม่รักพ่อแล้วหรอ เบื่อพ่อแล้วหรอ เราก็บอกว่าไม่ใช่ เราเป็นวัยทอง แต่เขาไม่เข้าใจค่ะ